เดี๋ยวถ่ายเอาแม่ใหญ่ทำงาน ไหวอยู่บ่แม่ หันหน้ามาดู <laughs> บวบงู หน่วยแล้ว แบบขาว หวาน อยู่ใต้ถังนี่หน่วยหนึ่ง กำลังเป็นดอกจ้ะ เป็นดอกเป็นหน่วย เลื่อยไปเรื่อย เลื่อยไปถึงไสบุ บวบงู บวบงู สิลงถังแล้วตัวนี้ ถังร่องน้ำฝนไว้แต่หดผัก ก็หน่วยดกเติบอยู่เด้นี่ เลื่อยเลื่อยไปทางไหนดูจะเลื่อยขึ้นบ้านแล้ว เลื่อยไปเรื่อยๆเลื่อยไปเรื่อยๆ เลื่อยมาถึงเนี่ย ปาดบอกบอกงู บอกงูหน่วยยาวหน่วยใหญ่แห้ง กินบ่ทันมันหลายใหญ่ เอาอันเสือกมามัดไว้ เบิ่งนี่ มันบักยาวๆก็ว่ามันบักบวบอีหลีล่ะนี่ บักบวบงูบักงูเงี้ยว มันใหญ่เนาะ นี่พันเอาพันอยู่สามหน่วย นี่อันหนึ่ง ใหญ่แห้ง สิเป็น มีในอยู่มีเม็ดอยู่นิดนึงบ่บ่หลายเม็ด เบิ่งแหน่ ใหญ่คัก ใหญ่อีหลี น้ำเต้า กำลังผัดนี่เป็นบวบจ้ะ บวบหอม บวบบวบ มะระจีนโอ้ลูกใหญ่แห้งเนาะ บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนี่จ้ะนี่เอามาห่อแต่ว่าก็มีแมงแมงกำลังกินเห็นบ่นี่ สีชมพูตรงนี้ เขากำลังเจาะเข้าไปเพราะว่ามันนั่นถุงมันสั่นโพด ไปหาถุงยาวๆกว่านี้มาใส่ กำลังสิ เก็บได้แล้วล่ะจ้ะนี่เก็บได้แล้ว ลูกสวยอยู่อันนี้เอาเม็ดมาปลูกเองนี่จ้ะนี่บ่ได้ซื้อเม็ดขอเม็ดร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาปลูก แมงหลายๆจ้ะแมงบงเปมันสอบกิน ลูกงามอยู่ สวยเป็นลูกแรกๆเลยนี่ ลูกใหญ่ โดดยิ้มมายังโดดยิ้ม นี่แหละมะระ หกเจ็ดต้นพอได้ขายจ้ะ ดอกก็งามดีแต่เนาะ โดดยิ้มทำหยังทำหยัง อย่ามากัดเด้อย่ามาหยอกเด้ลูกอย่ามาหยอกอย่ามาหยอก ต้องทำงานอยู่อย่ามาหยอก มะละมะระจีนลูกใหญ่แห้ง พริก ชี้ฟ้าบ่พริกหยังพริกกะเหรี่ยงเนาะ หกขนาดเลยบ่ได้เฮ็ดหุ่นอันนี้พริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูกระดกเนาะจ้ะ เผ็ดขนาดเลยนี่ บักถั่วก็มีอยู่แค่สี่หน่วยหนึ่งโอ้ เป็นที่ละสองสามหน่วยสี่หน่วยจังได๋ พอเก็บแล้ว หน่วยใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่เติบอยู่ กำลังพอกินได้จ้ะนี่ตำส้มพอดีแซ่บ บักเฟือง อันนี้เป็นบักเฟืองอยู่บ้านหน้า นี่ ยอดขี้เหล็กจ้ะ แต่ไว้มาแกงเก็บมาจากริมรั้วเนาะจ้ะเนาะ มานี่ก็แกงกินหลายเทื่อแล้วจ้ะ สิแกงใส่หมูสามชั้นแบบแกงป่า คล้ายๆว่าใส่ เอ่อ ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่น้ำยานางเนาะจ้ะเนาะแกงคล้ายๆแกงหน่อไม้แต่เราใส่หมูสามชั้น หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแกงกะทิเนาะจ้ะ แกงแบบไทยๆเพิ่นแกงใส่กะทิ แซ่บทั้งสองอย่างจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเฮามาหูดแล้วก็เอาไปต้มกันเนาะ มื้อนี้มาเอาหน่อไม้ค่ะไปต้มจืดเนาะ หน่อใหญ่เติบอยู่เด้นี่ เดี๋ยวสิเอามือแทกให้เบิ่ง หน่อใหญ่อยู่ว่าสิเอาไปต้มจืดแต่เมนูมื้อนี้คือต้มจืดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยดอกทานตะวัน บานแล้ว โฮมไผ่ งามๆถ่ายวิดีโอ ทานตะวัน
ก็คือคอตกแต่แฟน
อีหยังข้อตกดอกทานตะวันบ่ มันก็เป็นอย่างสั่นตัวมันหนักดอกมัน เรียกน้อยมันสิข้อตกหลายก็หัน <laughs> ถ่ายวิดีโอ เอ้ยซูมซูมหน่อย ซูมแบบเดินนะครับ นี่สวยไหม สวยหรือเปล่า
เฮ้ยอีหยังเนี่ย อีตู